กลับมาข่าวฟ้าวันใหม่ครับ
ครับก็ประเด็นใหญ่ๆเรื่องการเมืองก็คงจะเป็นเรื่องที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับ นักข่าวไปถามถึงกรณีที่ป๋าเปรมพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมการทำงานของพลเอกประยุทธ์นะฮะ
ครับ บอกว่าการทำรัฐประหาร 22 พฤษภาคมเนี่ย
ครับ
เป็นการทำคุณงามความดีให้กับแผ่นดินมากเพราะว่าช่วยปลดล็อกประเทศ
ใช่ฮะ ครับ
รัฐบาลตอนนั้นเนี่ยก็คือทำอะไรไม่ได้เลย
ฮะ
นะครับแล้วก็สภาพก็คือเป็นรัฐบาลรักษาการ
ครับ
แล้วก็แถมกระทำผิดรัฐธรรมนูญมากมาย
ฮะ ก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์นี่มีความกล้าหาญ
ครับ
นะครับในการที่จะทำให้บ้านเมืองสงบนะฮะ พอนักข่าวไปถามนะครับพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าการที่พลเอกเปรมให้กำลังใจก็สบายใจเพราะท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองมาชมก็ภูมิใจแหละแต่ไม่ได้เหลืองหรอกนะฮะเพราะที่ผ่านมามีก็เมื่อมีใครชมก็จะดึงตัวเองเอาไว้ไม่ปล่อยตัวปล่อยใจนะครับทำอะไรเลยเถิดไม่ได้แล้วก็ยืนยันว่าจะใช้อำนาจเท่าที่จำเป็นส่วนเรื่องการทุจริตทุกคนก็รู้ไม่มีใครเข้ามาหาผมผมพูดเรื่องนี้ตลอดหากใครทำผิดผมก็จะลงโทษทันทีนะครับนักข่าวก็พยายามถามบอกว่าพลเอกเปรมระบุว่าเมื่อทหารออกมาแล้วต้องเดินหน้าถอยไม่ได้เนี่ยหมายถึงยังไงหมายถึงว่าท่านจะอยู่ยาวอะไรยังไงหรือเปล่านะครับพลเอกประยุทธ์ก็ตอบเหมือนที่เป็นข่าวพาดหัวใหญ่หนังสือพิมพ์เช้าวันนี้ว่าตนก็จะอยู่เท่าที่อยู่ได้แล้วก็จะทำตามรถแมพที่วางไว้ขอบคุณพลเอกเปรมที่เห็นถึงประโยชน์ที่ตนได้ทำลงไปส่วนพวกเราก็อย่ากังวลอะไรมากจากนี้ไปหากเห็นว่าใครดีกว่าก็เลือกเข้ามานะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงนายกบางช่วงบางตอนกันครับ
ขอบคุณท่านพระท่านองค์มนตรีอยู่แล้วท่านก็หวังดีกับบ้านเมืองอยู่แล้วท่านก็เห็นว่าเราทำประโยชน์อยู่โอเคก็เป็นความเห็น ของท่านเป็นความกรุณาของท่านนะแต่ผมก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะเรา จะทำอะไร เป็นการแก้ไขปัญหาให้ได้ แค่ไหนอย่างไรนะผมกังวลอย่างนั้นมากกว่าผม ก็สบายใจตรงนี้อย่างน้อยท่านก็เข้าใจผมก็แค่นั้นนะเป็นเกียรติท่านเป็นใครล่ะท่านไม่ใช่คนธรรมดานี่ท่านเป็นประธานองคมนตรีนะ แล้วท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านเมืองท่านเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีตั้งหลายปีหลายสมัย เพราะฉะนั้นการที่คนระดับท่านบริหารชาติบ้านเมืองมาท่านอะไร ชื่นชมเราเอ้ยเราก็ภูมิใจแต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหเหลิงไปหมดทุกอันไม่ใช่หรอก ผมจะบอกให้นะว่าที่ผมยืนอยู่ทุกวันนี้ได้คือการที่คนชมเรามาแล้วเราดึงตัวเราเองไว้อย่าลอยไปละล่องไปเรื่อยไอ้นี่ไอ้นี่ก็ดีไอ้นี่ก็ใช่ไอ้นี่ก็เยี่ยมไอ้นี่ไม่ใช่หรอก มันเป็นการมอง ถ้ามองอย่างเงี้ยดูโอเคดีแต่ผมมองไปถึงว่าข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเอ๊ะผมจะต้องไปเผชิญกับอะไรไหม แล้วการบริหารการแผ่นดินมันต้องมีเรื่องราวมาอีกหรือเปล่าวันนี้ก็คือวันนี้ แต่วันนี้มันจะเป็น กำลังใจให้ผมนั่นเอง
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่นักข่าวถามก็คือว่าถ้ารัฐธรรมนูญเปิดช่องให้นายกมาจากคนนอก
ครับ
นะครับ นายกก็บอกว่า เขายังไม่ได้เขียนมาตอนไหนเนี่ยว่าจะให้ผมมาเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าเขาคงไม่โง่หรอกที่จะให้นายกมาอย่างไงก็ได้เพราะว่าเท่าที่ฟังลักษณะนายกคนนอกเนี่ยก็จะมาเมื่อมีเหตุการณ์ทางการเมืองซึ่งกรรมาธิการยกร่างก็ชี้แจงว่าที่ผ่านมานายกไม่มีอำนาจเต็มไม่มีนายกก็ต้องหานายกเข้ามาถ้าเอาสสมาก็แก้ปัญหาไม่ได้อย่าไปมองว่าเขาเตรียมเพื่อให้ผมมาหรือเตรียมเพื่อให้คนนู้นคนนี้ไม่มีใครเข้ามาหรอกมาแบบนี้ใครเขาจะมาเขาจะเลือกผมหรือเปล่ายังไม่รู้เลยผมไม่ได้เป็นคนเลือกตัวเองเขาจึงระบุมาว่านายกคนนอกมาได้กรณีที่มีเหตุติดขัด
ครับ
กรณีที่นายกที่มาจากการเลือกตั้งไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เขาก็เปิดช่องเอาไว้แก้ปัญหาตรงนี้นะครับ แล้วก็นักข่าวก็ถามบอกว่าเอ้าประเด็นนายกมาจากคนนอกเนี่ยนักการเมืองตกใจเร็วไปไหมท่านนายกบอกก็ต้องไปบอกเขาก็ไปเขียนคอลัมน์เลยว่าอย่าเพิ่งตกใจมากเลยเรื่องต่างๆทั้งหลายเนี่ยสื่อก็ไปเขียนแบบนี้สื่อต้องไปบอกคนพูดตนไม่ได้พูดนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าหากว่าทุกคนบริสุทธิ์ใจอย่างตนเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลอะไรแผ่นดินนี้ศักดิ์สิทธิ์นะใครที่ไม่จริงใจทำร้ายประชาชนไม่ซื่อสัตย์ต้องมีอันเป็นไปทั้งหมดนะครับไม่ต้องไปทำอะไรหรอกไม่ได้แช่งด้วยเพราะเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทุกคนก็รู้ไม่ใช่เหรอไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธหรือศาสนาอะไรก็สอนให้ทุกคนเป็นคนดีไม่ทำบาปทำกรรมอันนี้นายกก็ให้สัมภาษณ์ยาวนะครับแล้วก็ตบท้ายด้วยเรื่องเขาดาวบนเตียง
รู้สึกจะติดใจเหลือเกินนะฮะคือนักข่าวที่ไปถามเรื่องนี้ก็เพราะว่าในคำอวยพรปีใหม่ของพลเอกเปรมติณสูลานนท์
ครับ
ได้พูดด้วยว่าเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยถอยไม่ได้
ฮะ ถอยไม่ได้
เดินหน้าด้วยความองอาจกล้าหาญ
ครับ
แล้วก็มันมีข่าวก่อนหน้านี้ก็คือกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยวางแนวทางว่า
ฮะ
อาจจะเปิดช่องให้นายกไม่ต้องเป็นสสก็ได้
ครับ
ถูกไหมฮะทีนี้ก็เลยมาปฏิปต่อกันเอ๊ะเตรียมให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อไปหรือเปล่า
ฮะ สืบทอดอำนาจหรือเปล่า
พลเอกประยุทธ์ก็พูดอย่างที่สรุปความไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับ
ผมอยู่เท่าที่ผมอยู่ได้ไม่ไปเปลี่ยนแปลงรถแมพของผมอยู่แล้วอันนี้ท่านพูดประเด็นนี้ด้วย
ฮะ ครับ
ส่วนเรื่องประเด็นที่กรรมาธิการยกร่างเนี่ยก็เป็นเรื่องของกรรมาธิการ
ฮะ
แล้วก็ท่านก็บอกว่าจริงๆเนี่ยแนวทางเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นเหมือนกับเปิดอาซ่าแบบคนนอกยังไงก็มาได้เลยเนี่ย
ก็ต้องไปดูว่าเขาจะเขียนแบบไหนนะฮะว่าในกรณีวิกฤตใช่ไหมฮะเอาคนนอกมาเป็นนายกได้เนี่ยจะเขียนแบบไหนนี่ยังงงๆอยู่นะ
ครับ ครับ
ฮะ
ส่วนสื่อจะเขียนยังไงเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็บอกด้วยนะฮะว่าขอสื่ออย่าไปเขียนให้เป็นปัญหากับผมอีกเลยนะอย่าไปเขียนว่าผมอยากอยู่ต่อ
ครับ
หรือทำอะไรอีกไม่มีอยู่แค่ไหนก็แค่นั้นเนี่ยอันนี้คำพูดท่าน
แค่ไหนล่ะ
อยู่แค่ไหนก็แค่นั้น
คืบหนึ่ง หรือว่าศอกหนึ่ง
<laughs> ครับ
หรือว่าวาหนึ่งฮะ
แล้วก็มีการสำรวจโพลนะครับพี่เบิ้ม
ครับ
สวนดุสิตโพลครับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตไปสำรวจความเห็นประชาชนในระหว่างวันที่ 10 ถึง 29 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ประเด็นที่สุดแห่งปี 2557 เหตุการณ์ในประเทศไทยที่ทำให้ประชาชนมีความสุขมากที่สุด อันนี้โอ้โหอันนี้เดาได้เลยนะครับ
ครับ
วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ฮะ ครับ
อันนี้อันดับหนึ่งเลยนะครับ
ฮะ
นี่แหละฮะ
5 ธันวาคมที่ผ่านมา ครับผม
43% รองลงมาเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยครับคว้าแชมป์ซูซูกิครับ
อืม
เนี่ยฮะ 30% นะครับ
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
เหตุการณ์ที่ทำให้เศร้ามากที่สุดครับ
ครับ
สูงสุดเลยนะครับก็คือสถานการณ์ ทางการเมืองที่วุ่นวายครับ
อ๋อ
รองลงมาคือคดีน้องแก้ม
ครับ
เป็นคดีฆาตกรรมบนตู้นอนรถไฟ
ครับ
นะครับแล้วก็รองลงมาก็คือเหตุการณ์ความไม่สงบที่ภาคใต้
ฮะ
นะครับ ส่วนประเด็นเรื่องการเมืองครับทีนี้นักการเมืองชายหญิงที่ชื่นชอบมากที่สุด
อืม
ในส่วนของนักการเมืองชายนะครับพบว่าคือ ให้ทายครับจะตรงกับที่ฟ้าวันใหม่เราถามท่านผู้ชมไหม
ฮะ พลเอกประยุทธ์
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
อันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วย
73%นะพี่เบิ้ม
ฮะอันนี้เห็นด้วยฮะ
ผลสำรวจออกมา173นะครับ
ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
73เกือบ
สูงมาก
สูงเยอะฮะ
ครับ
ทิ้งอันดับ2ไปเท่าไหร่นี่
อันดับ2 13.9% ประมาณ14%พันตำรวจโททักษิณชินวัตรฮะ
ทักษิณชินวัตรเหรอ เหรอ
แล้วก็รองลงมาอีกคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ครับ
12.40% ก็ใกล้ๆกันนะครับ
ฮะ
ส่วนนักการเมืองหญิงครับประชาชนชื่นชอบมากที่สุดคือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
อันนี้ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะผลสำรวจนี้
ก็นักการเมืองหญิงอ่ะ คนที่
มีใครอีกไหม
มีบทบาทมากที่สุดก็คือคุณยิ่งลักษณ์อ่ะเป็นถึงนายกนะฮะ
เหรอ เขาเป็นนักการเมืองเหรอฮะ
ไม่เป็นนักการเมืองแล้วเป็นอะไรฮะ
แม่น้องไป
ครับ นักใบหวย
ใช่
ครับ
วันวันหนึ่งเขาไม่รู้แล้วว่าเขาเป็นนักการเมือง
รองลงมาก็คือคุณปวีณาหงสกุล
อืม
33.4% นะครับ
ฮะ
แล้วก็มีอันดับ3ครับคุณตันจิตภัทรกฤดากร
อ่า ฮะ
นี่แหละครับ แล้วก็นักการศึกษาที่ชื่นชอบมากที่สุดคือ ท่านววชิระเมธีฮะ
ตกลงท่านเป็นนักการศึกษานะท่านไม่เป็นพระนะ
ครับ ท่านเป็นพระสงฆ์ที่ให้ความสำคัญมีบทบาทกับเรื่องการศึกษาไง
อ๋อ ฮะ
นะครับส่วนความหวังปี 2558 ส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
หวังอยากจะเห็นในหลวงมีพระลานามัยแข็งแรง
ฮะ
อันนี้สูงสุดเลยนะครับ
ครับ
โอ้โหแล้วก็รองลงมาคืออยากจะให้เศรษฐกิจดีขึ้น
อืม
ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองนะครับ
ครับ
แล้วก็รองลงมาก็คือคนไทยสามัคคีปลองดอง อันนี้ก็คือ ความหวังนะครับส่วนคำอธิษฐาน อยากขอให้วันปีใหม่เนี่ยในเนื่องในโอกาสวันปีใหม่เนี่ยนะครับมากที่สุดก็คือขอให้การงานเจริญก้าวหน้าร่ำรวยมีเงินมีทองนะครับอันนี้ก็เรื่องปกติ
ครับ เรื่องปกตินะใครก็อยากรวยกันทั้งนั้นแหละนะครับ
ใช่ครับ
มีอีกประเด็นหนึ่งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับได้พูดกับนักข่าวเลยบอกว่ามีการสั่งการให้กระทรวงยุติธรรมไปทำความเข้าใจกับประชาชนให้ชัดเจนไม่มีปัญหา3คำ นะฮะก็คือคำแรกคือนิรโทษกรรมคำที่สองคือปลองดองคำที่สามคือการอภัยโทษสามคำนี้แตกต่างกันยังไงให้กระทรวงยุติธรรมเนี่ยไปอธิบายว่ามันมีความแตกต่างทางด้านกฎหมายกันอย่างไรแล้วก็อยากจะบอกไปยังนักการเมืองว่าอย่าไปกังวลในเรื่องของการเข้าสู่อำนาจเพราะหากว่าเป็นคนดีประชาชนก็เลือกเข้ามาสู่อำนาจและเชื่อว่าแผ่นดินไทยถือว่าเป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ที่ใครทำไม่ดีก็จะได้รับผลกรรมเองนะครับไปฟังเสียงนายกกันครับ
ครับ ครับ
ปองดองนิรโทษกรรมอภัยโทษใช่ไหมก็ไปว่ามากฎหมายแต่ละตัวเขาคนละอย่างกันนะปองดองคือใจเราปองดองเหมือนเรากับคุณเคยจะทะเลาะกันกันเลิกทะเลาะกันจบไม่มีไม่คิดไม่ต้องเอาปัญหามาถูกใครผิดที่ปองดอง นะถ้าอภัยโทษเข้าไปติดคุกรับโทษ แล้วว่าไปใช่ไหมก็ต้องรับโทษระยะหนึ่งก่อนนั่นครับถ้านิรโทษนี่คือมันส่วนใหญ่ไม่ใช่เรื่องคดีอาญานะเป็นเรื่องคดีการเมืองคดีอะไรนะ ก็ไปดูสิใครอยู่ตรงกลุ่มไหนผมไม่รู้เดี๋ยวผมจะให้ฝ่ายยุติธรรมมาชี้แจงอีกทีถ้าว่ามันยังไงกัน ว่าใครที่มันอยู่ในข่ายที่โทษใครแต่ผมไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นนะ เพราะว่าไม่ใช่เรื่องผม เรื่องการโทษเป็นเรื่องของการแต่ละฝ่ายที่มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยเขาต้องเสนอเข้ามาที่ ผ่านคณะอะไรต่างๆเข้ามาก็เข้ามารัฐบาลก็เป็นผู้พิจารณาเฉยอย่างเขาแล้วก็มีคนเสนอเข้ารัฐบาลไม่ใช่เหรอ แล้วก็เป็นเรื่องมาได้ไง นะซึ่งมันคนละประเด็นผมว่ามันคนละเรื่องอย่าเอามาพันกันผมไม่ได้ไป ผมจะไม่ไปทำโทษใครแต่ไม่ได้โทษใครอ่ะไม่ใช่เรื่องของผม เรื่องนั้นก็ไปว่ากันมา ปฏิรูปปองดองไปว่ากันมา
ครับ
ครับนี่แสดงว่าพลเอกประยุทธ์ก็เห็นว่ามันแตกต่างกัน
ครับ
นิรโทษกรรมมันก็อีกอันหนึ่ง
ฮะ
เรื่องของการปลองดองนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนนะครับ
ครับ ก็คือเมื่อวานนี้ก็จะให้สัมภาษณ์เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายแล้ววันนี้จะไม่ได้เจอพลเอกประยุทธ์แล้วฮะ
อ้าวไปไหนแล้วครับ
ท่านจะอยู่บนเตียงฮะ
เอา <laughs> ไม่ติดใจนะท่านพูดเล่น
ฮะ
ท่านชวนไปสวดมนต์ข้ามปีอยู่
ก็ 31ท่านก็จะมีกิจกรรมของท่านในฐานะนายกรัฐมนตรีอาจจะไปตรวจตาตรงนู้นตรงนี้นะฮะดูแลความทุกข์สุขของประชาชน
เดี๋ยวได้ไปเขาดาวในค่ายทหารนะเนี่ยปรับทัศนคติเนี่ย
นะครับ อ๋อ
เอาไหม
ฮะ ไม่อะ
<laughs>
<laughs> ส่วนภารกิจของสภาปฏิรูปนิดนึงก่อนจะสิ้นปีนะครับ
ครับ เป็นไงฮะ
พี่อลงจ้อนอลงกรณ์พลบุตรนะฮะ หนึ่งในสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติในฐานะเลขานุการกรรมาธิการวิสามัญกิจการสภาปฏิรูปแห่งชาติก็บอกว่าวันที่ 5-6 มกราคมปีหน้าจะมีการประชุมสปช.นะครับวาระก็คือเรื่องโซล่ารูฟนะครับการเปลี่ยนแปลงค่าโทรศัพท์เป็นวินาทีและการจัดตั้งสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติรวมถึงพิจารณาการปฏิรูปใน1ปีที่จะมีการพิจารณาร่างพรบจัดตั้งองค์กรอิสระเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคด้วยนะครับนอกจากนี้สปช.ก็จะจัดประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการครั้งที่2ระหว่าง
โอ้
19-20 มกราคมที่โรงแรมเซ็นทราศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะจะเป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อระดมความคิดและวิสัยทัศน์ของสมาชิกสปช.
250 คนนะครับเสนอต่อกรรมาธิการวิสามัญเพื่อจัดทำวิสัยทัศน์และออกแบบอนาคตของประเทศไทยนะครับก็จะรวบรวมความเห็นแล้วก็วิสัยทัศน์ของสมาชิกสปช.ประชาชนผู้เชี่ยวชาญวิชาการองค์กรต่างๆนะครับที่มาให้ข้อเสนอแนะในช่วงเดือนกว่าที่ผ่านมาก็จะรวบรวมเอาไว้ทั้งหมดเลยนี่คือภารกิจของสปช.นะ
ครับ โอ้แล้วฝากสภาปฏิรูปด้วยนะครับความเห็นของหมอพลเดชปิ่นประทีปนะครับ
ทำอะไรครับ ครับ
ประธานสถาบันชุมชนท้องถิ่นพัฒนา
ฮะ
เขียนบอกว่าของขวัญปีใหม่ที่ประชาชนอยากจะได้พี่เบิ้ม
คืออะไร
โอ้ยมีน่าสนใจทั้งนั้นนะครับสรุปสั้นๆนะครับ
ครับ ฮะ
1กองทุนการออมแห่งชาติ จะได้สร้างหลักประกันให้กับแรงงานนอกระบบนะครับ
อันนี้ต้องบอกรัฐมนตรีสมหมายภาษี
ใช่ครับ
ครับ
2พรบว่าด้วยสิทธิชุมชนในการจัดการที่ดินและทรัพยากรครับ
โอ้นี่แหละนั่นแหละปัญหาสำคัญเลย
อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเลยนะครับ
ครับ
3ระบบสลากกินแบ่งเพื่อสังคมแก้ปัญหาสลากเกินราคาแล้วก็แก้ปัญหาว่าทำยังไงไม่ให้สลากเนี่ยมันเป็นการเป็นมอมเมา
ครับ
อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ 4กองทุนสื่อสร้างสรรค์5พรบการโฆษณาประชาสัมพันธ์ภาครัฐ
ฮะ
จะได้มาอุดช่องโหว่ที่นักการเมืองเอาเงินหลวงมาโฆษณาตัวเองไง
ใช่
อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ
แล้วก็ไปบีบหนังสือพิมพ์ด้วยนะฮะถ้าหากว่าจะเอาเงินโฆษณาต้องไม่ด่าเขา
นะฮะ อันนี้ต้องไปแก้ไขแล้วอันนี้น่าสนใจมาก
ครับ
พรบสนับสนุนพลังงานหมุนเวียนพี่เบิ้ม
ฮะ
จะได้ใช้พลังงานที่ยั่งยืนนะครับอันนี้ก็น่าสนใจ
ครับ
7 องค์การมหาชนเพื่อพัฒนาชุมชนชายแดนใต้
ครับ
ก็บอกว่ามันจะมีส่วนช่วยในแง่ของการไป สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนา
ครับ
ในพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ฮะ
พรบสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติ
ฮะ
ทำให้เรื่องคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยมีบทบังคับตามกฎหมายสำหรับนักการเมือง
ครับ อันนี้ก็เอาไปจะเอาไปใส่ไว้ในรัฐธรรมนูญด้วย
ครับ
ฮะ
แล้วก็ 9 พรบแข่งขันทางการค้าพี่เบิ้ม
ครับ
อันนี้กระทรวงพาณิชย์เงื้อๆมาหลายรอบแล้วนะฮะแล้วหายไปนะฮะ
ฮะ
ที่บอกว่า ไอ้เรื่องจะไปแก้ไข ผู้ประกอบการรายใหญ่
ฮะ
ผู้ที่มีอำนาจเหนือตลาด
ครับ
ไปแก้นิยามให้มันครอบคลุมบังคับใช้ได้จริง
ฮะ
รวมถึงจะเอารัฐวิสาหกิจเนี่ยเข้ามาอยู่ใต้บังคับกฎหมายฉบับนี้ด้วย
อืม
คนที่มีอำนาจเหนือตลาดไม่สามารถจะไปบีบซัพพลายเออร์
ฮะ
ไม่สามารถที่จะไปเอาเปรียบผู้บริโภคได้เนี่ยพรบแข่งขันทางการค้า
ครับ
จะได้แข่งกันแล้วก็จะขายบริการสินค้าที่เป็นราคาเป็นธรรมราคาถูกตลอดปีทีนี้
ฮะ ครับ
ไม่ต้องมีกิจกรรมชั่วคราวอะไรแบบนี้
ฮะ
อันนี้น่าสนใจนะครับแล้วก็สุดท้ายองค์การอิสระ
ครับ
คุ้มครองผู้บริโภคโอ้นี่ฝากสปช.สภาปฏิรูปแห่งชาติ
ครับ
เพื่อริเริ่มผลักดันไปยังรัฐบาลดำเนินการด้วย
ทำไมมันยากจังไอ้คุ้มครองผู้บริโภคนี่พี่ถามหน่อย
ฮะ
ทำไมมันยากเหลือเกินฮะ
ก็ที่ผ่านมาเนี่ยพรรคการเมืองหลายๆพรรคที่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ย
ฮะ
ก็นายทุนเนี่ย นายทุนก็คือธุรกิจใหญ่ๆ
อืม ครับ
ธุรกิจใหญ่ๆเขาก็ไม่ happy อันนี้พูดตรงๆ
ฮะ
ที่จะมามีการคุ้มครองผู้บริโภคมากๆแล้วมันก็จะเป็นการเอาผิดเขาอะ
อืม
เพราะฉะนั้นแรงเสียดทานมันเยอะก็เหมือนกับกฎหมายแข่งขันทางการค้าครับ
ฮะ ครับ
ถ้าไม่ใช่โอกาสนี้นะยาก
ฮะ
เพราะว่ากฎหมายแข่งขันทางการค้าเนี่ยบังคับใช้มา10 กว่าปีอะครับแล้วไม่สามารถเอาผิดกับธุรกิจรายใหญ่ได้เลยอะ
เพราะว่าขาใหญ่แต่ไม่ได้เนื่องจากว่าเส้นสายนักการเมืองและเจ้าของแล้วก็นักการเมืองก็เป็นเจ้าของเองด้วย
คิดดูก็แล้วกัน ครับ
ฮะ
อันนี้ฝาก
นี่คือความเป็นธรรมที่ประชาชนอยากได้เป็นของขวัญปีใหม่
ใช่ครับมันจะเป็นการแก้ปัญหายั่งยืนนะฮะ
ครับ ฮะ
เป็นกฎหมายซึ่งอยู่ตลอด รัฐบาลไหนมาก็ต้องทำ
ครับ
แล้วหลายเรื่องก็เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างด้วยเรื่องที่ดินเรื่องอะไรพวกนี้
ฮะ แต่ก็คงไม่อยู่1 ปีแล้วมั้งพี่ว่างานเยอะขนาดนี้นะฮะ
ครับ กกต.ฮะล่าสุด
อ้าว
กกต.
ครับกกต.นี่เขาพูดถึงเรื่องที่ทางคสช.นะครับ มีคำสั่งเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมนะครับ
ครับ
ให้สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ชุดที่ จะหมดวาระเนี่ยนะครับ จะต้องกลับเข้ามาดำรงตำแหน่งก็คือรักษาการไปก่อนเพราะว่าจะไม่ให้มีการเลือกตั้งไงนะฮะเมื่อทางคสช.สั่งออกมาแล้วทางกกต.โดยคุณบุญเกียรติรักชาติเจริญรองเลขาธิการกกต.เนี่ยท่านก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับโดยบอกว่าสำนักงานกกต.ก็มีหนังสือแจ้งไปยังสำนักงานกกต.ทุกจังหวัดแล้วให้รับทราบคำสั่งคสช.นี้และให้ผอ.กกต.จังหวัดร่วมประสานตรวจสอบคุณสมบัติเพื่อประกาศให้บุคคลดังกล่าวกลับมาดำรงตำแหน่งต่อไปนะครับก็คือสมาชิกและผู้บริหารท้องถิ่นเดิมที่มีกำหนดพ้นวาระในวันที่
ครับ
1 มกราคมประกอบไปด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ก่อนหน้านี้มีการสรรหาไปแล้ว 152 แห่งและผู้บริหารท้องถิ่นที่มีการแต่งตั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนไปแล้ว 245 แห่งนั้นให้ผู้ประสงค์จะกลับมาดำรงตำแหน่งมารายงานตัวระหว่างวันที่ 1-5 มกราคมแล้วให้ผอ.กกต.จังหวัดทำหน้าที่ตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้นจนถึงวันที่ 14 มกราคมก่อนจะส่งมายังกกต.เพื่อพิจารณาตรวจสอบระหว่างวันที่ 1 ถึง 12 กุมภาพันธ์และจะมีหนังสือแจ้งกลับไปยังประธานคณะกรรมการสรรหาคือผู้ว่าในจังหวัดนั้นๆภายใน 13 กุมภาพันธ์ปีหน้าให้ดำเนินการแต่งตั้งภายใน 3 วัน
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็เป็นสืบเนื่องมาจากการใช้อำนาจตามมาตรา 44 ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็คือ คนผู้บริหารท้องถิ่นที่พ้นวาระไปหลังจากมกราเนี่ย
ฮะ ฮะ เพื่อนพี่ก็หลายคนเป็นนายกเทศมนตรีหลายคน
อ๋อ ก็อยู่ทำหน้าที่ต่อเลย
ก็ต้องอยู่ทำหน้าที่ต่อ
ครับ
นะฮะ
นะอันนี้
เพื่อไม่ให้มันขาดช่วงขาดตอนไอ้สรรหาก็ไม่เอาแล้ว
ฮะ
นะฮะให้คนเก่าอยู่ต่อ
จนกว่าจะมีการเลือกตั้งใหม่
ถูกต้องครับ
จนกว่าจะผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปก่อน
ครับฮะ
นะครับอ้าวก่อนจะพักเบรกช่วงนี้นะครับมีสกู๊ปรายงานพิเศษอีกตัวหนึ่งมา
ครับ
ฝากท่านผู้ชมฟ้าวันใหม่
ฮะ
โดยทีมข่าวฟ้าวันใหม่นะครับ
ครับ
ก็คือกรณี ทลายจะเรียกว่าอะไรเครือข่ายแก๊ง พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์พี่เบิ้ม
ฮะ
เป็นเรื่องซึ่งโอ้โห ช็อกวงการระบบตำรวจ
อันนี้น่าจะเป็นข่าวใหญ่ที่สุด
เพราะว่า ใช่ครับเพราะว่ามีการพอไปจับกุมแล้วก็ขยายผลออกไปเนี่ย
นะฮะ ครับ
เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดกฎหมายอะไรบ้างฮะพี่เบิ้ม
ฮะดูหมิ่น
สถาบันเบื้องสูง
สถาบันมุสูมาตรา 112 แอบอ้างนะฮะ
แอบอ้าง สวย ซื้อขายเก้าอี้
ครับ
สวยน้ำมันเถื่อนใช่ไหมฮะ
ส่วนน้ำมันเถื่อนนะฮะบ่อนการพนันบุกรุกสถานที่นะครับแล้วก็ทำผิดพวกกฎหมายที่เกี่ยวกับที่ดินป่าไม้แล้วก็ของสิ่งของสัตว์ป่าของสงวนทั้งหลาย
บุกรุกที่ ครับ ครับ
ฮะ
และผบ.ตร.เนี่ยพอจับแล้วก็แถลงเนี่ยเป็นที่มาของวาทะที่บอกว่าใหญ่แค่ไหนก็จับยุคนี้ พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายพันธ์และพวกนะครับไปดูสกู๊ปพิเศษชิ้นนี้ครับทีมข่าวฟ้าวันใหม่ช็อกวงการเสียกีคดีหมิ่นสวยเครือข่ายของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายพันธ์ครับ
ครับ ครับ
ผมไม่ทราบนะครับผู้บังคับบัญชาในอดีตท่านคิดยังไง แต่ในสมัยยุคสมัยของผม ใหญ่แค่ไหนก็จับครับ
นี่คือคำประกาศก้าวของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต่อหน้าสื่อมวลชน ในการแถลงข่าวคดีจับกุมนายตำรวจมือปราบ พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเจ้าของฉายาเดอะกิ๊ก และพวกรวม 12 คนในความผิดหลายข้อหาอาทิหมิ่นพระบรมเดชานุภาพตามมาตรา 112 เรียกรับสินบน ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาตรา 157 พร้อมโชว์ภาพของกลางที่ยึดได้จากตู้เซฟใต้ดินและตามสถานที่ต่างๆมูลค่านับพันล้านบาททั้งรถยนต์หรูทองคำเครื่องเพชรพระเครื่องและวัตถุโบราณ ซึ่งในรอบปี 2557 การจับกุมอดีตเจ้าพ่อสอบสวนกลางกับพวกในครั้งนี้ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนและสร้างความฉาวโฉ่ต่อวงการสีกากีของไทยจนต้องบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์นะครับ ขณะเดียวกันเมื่อยิ่งขยายผลการสืบสวนสอบสวน ต่างสาวไปถึงบุคคลจำนวนมากรวมถึงบุคคลในตระกูลอัครพงษ์ปรีชาอีกหลายคนที่ได้เข้าไปร่วมขบวนการเจ้าพ่อสอบสวนกลางทั้งการแอบอ้างเบื้องสูงทวงหนี้แอบอ้างเบื้องสูงเพื่อให้ได้งานประมูลเครื่องเสวยและอาหารในครัวข้าราชบริพารพระที่นั่งอัมพรสถานและวังสุโขทัยจนถึงขั้นต้องยกเลิกสกุลพระราชทานอัครพงษ์ปรีชาให้กลับไปใช้นามสกุลเดิมคือสุวดีทั้งนี้หากไล่เรียงกลับไป คดีนี้เริ่มต้นจากกลางดึกวันที่ 11 พฤศจิกายน มีคำสั่งย้ายฟ้าผ่าให้พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์และพลตำรวจตรีโกวิท ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติในเวลา 4 นาฬิกา วันที่ 22 พฤศจิกายน พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์กับพวกรวม 12 คน ถูกออกหมายจับในหลายข้อหาอุกฉกรรจ์ 24 พฤศจิกายนตำรวจคุมตัวพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์พร้อมพวกฝากขังศาลอาญาพร้อมคัดค้านการประกันตัววันที่ 25 พฤศจิกายนผบ.ตร.แถลงรายละเอียดต่อสื่อมวลชน โดยพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์และพวกเกี่ยวข้องกับการรับสินบนแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจแอบอ้างเบื้องสูงรับส่วยบ่อนพนันทั่วประเทศ รับสินบนน้ำมันเถื่อนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเกี่ยวพันผู้ค้ารายใหญ่อย่างนายสหชัยเจียนเสริมสินหรือเสี่ยโจ้รวมไปถึงแอบอ้างเบื้องสูงอุ้มเจ้าหนี้บีบบังคับให้ลดหนี้ซึ่งมีผู้จ้างวานคนสำคัญคือนพพรสุพิพัฒน์หรือเสี่ยนิกนักธุรกิจหนุ่มมหาเศรษฐีอันดับ 31 ของเมืองไทยโดยขณะนี้ทั้งเสี่ยโจ้และเสี่ยนิกต่างหลบหนีการจับกุมตัวไปต่างประเทศวันที่ 28 พฤศจิกายนผบ.ตร.โชว์บัญชีส่วยน้ำมันเถื่อนที่พัวพันตำรวจน้ำพร้อมสั่งเด้งด่วน 3 นายตำรวจสังกัดตำรวจน้ำ 26 ธันวาคม ผบ.ตร.ลงนามคำสั่งเห็นชอบไล่พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์กับพวกรวม6คนออกจากราชการพร้อมเตรียมดำเนินการถอดยศและขอคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์รวมทั้งสั่งให้อีก9นายตำรวจออกจากราชการไว้ก่อนหลังเกี่ยวข้องกับคดีปราบบ่อนพนันฟุตบอลออนไลน์อาบูบักก้า นอกจากนี้ในช่วงที่ผ่านมาปปง.ยังทำการยึดและอายัดทรัพย์สินพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์กับพวกไปแล้ว3ครั้งมูลค่ารวมกว่า 1,500 ล้านบาท จากนั้นเป็นต้นมานะครับหลายฝ่ายต่างจับตามองไปถึงการล้างบางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนื่องจากมีกระแสข่าวโยกย้ายนายตำรวจถึง200นายทำให้พลตำรวจโทประวุฒิถาวรสิริ ผู้ช่วยผบ.ตร.ในฐานะรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางต้องออกมาปฏิเสธกระแสข่าวดังกล่าว แต่อย่างไรก็ตามพลตำรวจโทประวุฒิยอมรับว่ามีนายตำรวจถึง10%ที่เตรียมถูกย้ายเกี่ยวข้องกับพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์
คือพวกสมัครใจออกเองก็มีส่วนหนึ่งก็ดำเนินการไปแล้ว แต่พวกที่ไม่สมัครใจก็กำลังอยู่ในขั้นตอนตรวจสอบว่ามีข้อมูลอะไรที่ อาจจะมีส่วนรู้เห็นหรือไม่อะไรเงี้ยครับกำลังดูความหนักเบาของความสัมพันธ์ครับ ประมาณ ไม่ ประมาณสัก10กว่าราย20รายครับ
หลังจากนี้ต้องติดตามต่อไปว่าคดีฉาวโฉ่ดังกล่าวจะสามารถขยายผลลากผู้เกี่ยวข้องที่ร่วมกระทำผิดกับพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์มารับโทษได้มากน้อยเพียงใด รวมถึงทิศทางการทำงานของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ภายใต้การนำทัพของพลตำรวจตรีทิติราช หนองหานพิทักษ์ ที่จะเข้ามานั่งในตำแหน่งรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแทนพลตำรวจโทประวุฒิซึ่งรักษาราชการก่อนหน้า โดยจะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม 2558 นอกจากนี้ต้องจับตาการปฏิรูปยกเครื่ององค์กรสีกากีว่าในท้ายที่สุดแล้ว ผู้มีส่วนร่วมในการปฏิรูปประเทศครั้งนี้ จะสามารถทำให้ตำรวจกลับมาเป็นที่ยอมรับจากประชาชนได้หรือไม่ อย่างไรก็ตามขณะที่คดีดังแห่งปียังไม่ทันปิดคดีก็ได้มีการประกาศลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ของพระองค์เจ้าศรีรัตน์กลับไปเป็นสามัญชนโดยใช้ชื่อศรีรัตน์สุวดีหรือท่านผู้หญิงศรีรัตน์ ถากร เลิกสมทวินถ่ายภาพเกลิกเกิดกลางรายงาน
แล้วก็ล่าสุดนะครับความคืบหน้าของคดีเมื่อวานนี้ช่วงบ่าย
ครับ
ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทศรีวรารังสิพรามนกุลผบชน.นะครับ
ครับ ครับ
ก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าเรื่องสำนวนคดีของ พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์และพวก
ครับ
นะครับทั้งหมด7สำนวนพนักงานสอบสวนได้ส่งสำนวนให้กับอัยการ7สำนวนแล้วฮะ
ครับ
อันนี้ล่าสุดนะครับ7สำนวนก็ประกอบไปด้วยข้อกล่าวหาต่างๆหลายเรื่องดังที่ไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้ทราบไปเมื่อสักครู่
ครับ ครับ ครับก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่แล้วก็พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์เนี่ยนะครับตำรวจเขาบอกว่านี่เป็นอาจารย์ตำรวจเลยนะ
ครับ
ฮะแต่ว่ามาเจอคดีแบบนี้ก็ถือว่าช็อกวงการตำรวจเหมือนกัน
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเราพักกันก่อนนะครับช่วงหน้ามาดูเรื่องการติดตามการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดนี้
ฮะ เราก็จะมีสกู๊ปอีกตัวหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะฮะสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ